สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะจ้า แนวทางนี้แอดพันเราบอกว่าฟาด ฟาดรัฐบาลไทยเนาะผู้ใดว่าในใดแอดพันเข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณาซอยสนับสนุนยายไพเนาะค่ะเนาะ แอดพันเราบอกว่ามือนี้ฟาดสองนะคะพี่น้องค่ะงวดนี้ฟาดอยู่ที่สองเนาะจ้า อ่าสองสามสองห้าสองหนึ่งสองสี่สามห้าห้าสองสามสี่สองสามและสี่สามห้าสำหรับแนวทางของแอดพันเนาะ พิจารณาได้พี่น้องมักตัวใดก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ จวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ นี่อันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูเอ่อหนูน้อยสวรรค์เนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นเข้าดีได้พี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นแปดฟันแปดศูนย์เนาะจ้ามีแปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดหกสามแปดศูนย์และสามแปดขอให้มาสามแปดหกเนาะพี่น้อง สามแปดหกขอให้มาเนาะ ยายไพ่ได้ แปดหกมาเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เด้อพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ เมื่อคืนตำเล่ายายไพ่เขาเลขเด่นเนาะ เลขเด่น เลขรูดล่ะพี่น้อง บนล่างเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ ล่างตัวเดียวงวดที่แล้วให้สามมาสี่สามเนาะจ้ะงวดนี้บอกว่าล่างตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นติดดับยายไพ่ได้พี่น้อง ดับยายไพ่น่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะงวดนี้เนาะเพราะว่าคนให้มาหลายมากเนาะพี่น้องเนาะคนให้มาหลายมากเลยเจ็ดล่างเนาะค่ะ มากระจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างสามตัวมาตัวคนเสราะกาวพี่น้องถามหาเนาะงวดที่แล้วมาสี่งวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งเนาะจ้ะเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นล่างมาโตคนเสราะกาวเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดรอแนวทางคนเสราะกาวก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้สรุปสองตัวล่างมาแล้วพี่น้องสามศูนย์ สามเก้า เจ็ดศูนย์และเจ็ดเก้าคนเสราะกาวเนาะค่ะพี่น้องอ้าวพิจารณาได้ถามหาหลายหลายพี่น้องแกไปขอคนเสราะกาวเนี่ยว่าซั่นมาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากรอแนวทางคนเสราะกาวนะคะเนาะ มักกระจวดจาดน้ำเพลินเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบนตัวเดียวเนาะค่ะเนาะบนตัวเดียวแนวทางของคนไต่สายด่วนเนาะค่ะอ่าคนไต่สายด่วนเพิ่นบอกว่าบนตัวเดียวงวดนี้อยู่ที่ว่าซั่นอ่าแปดนะคะงวดที่แล้วให้สาม สามมาหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าแปด แปดสิมาหลักใดล่ะพี่น้อง แต่ว่าคนให้หกหลายหลายหกแปดแล้วเนาะพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเนาะจักสิว่าแนวใด หกแปดเจ็ดแปด ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเนาะพี่น้อง ตรวจจ้าใจต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบนแอดพัชมนเนาะ เพิ่นบอกว่ามาแน่นอนแปดว่าสั่นฟันแปดสิบบนอ้าวพี่น้องฟันมาแล้วเด้อค่ะเด้อแปดหลักสิบบนเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาแล้วผู้ใดรอแนวทางบนตัวเดียวแอดนมเนาะ บนตัวเดียวแอดนมอยู่ที่ เก้าเนาะจ้างวดนี้เก้าเอาเก้า แล้วบาทที่นี่งวดที่แล้วเพิ่นให้สามบนตัวเดียวสามแต่ว่างวดที่แล้วมาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้บนตัวเดียวอยู่ที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะเก้าอะไรดีพี่น้อง เก้าเพิ่นมาได้ทุกหลักเด้อพี่น้องบางที่อาจลงลางก็ได้เนาะสำหรับเด่นตัวเดียวของแอดนมนี่เนาะ เข้ามาสองงวดแล้วเด้อพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางด่างแนวทางด่างว่าสั่นแนวทางลางเนาะลางแนวทางของหนูน้ำทิพย์แล้วว่าเนาะแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อ่าเพิ่นบอกว่าตรงๆบ่ต้องกลับเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นจับหลักสิบหลักหน่วยมาให้แล้วแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด เค อี เนาะสองตัวว่าสั้นเพิ่นบอกว่าผิดถูกอย่าว่ากันเด้อว่าสั้นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าล่างเนาะสามหก สี่หก เก้าหกเด่นหกกับศูนย์ล่างว่าสั้นสำหรับแนวทางของ แอด เค อี เนาะค่ะพี่น้องไผมักแนวทาง แอด เค อี ก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดพิเศษอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะเพิ่นบอกว่าศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด หก เก้า หก สาม แปด หก ห้า แปด หก หก แปด หกเนาะพี่น้องข้างล่างอยู่ที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองและเก้าหก ผู้ใดมักตัวใดก็จวดจาดนำผู้นั้นเด้อเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะยายไพบอกกับบ่การันตีว่าอาจารย์ท่านใดจะเข้าเนาะพี่น้อง แม้แต่แนวทางของยายไพเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักบ่เคยเข้าบ่เคยว่าสิบ่เข้าแล้วก็บ่เคยว่าสิบ่หลุดเนาะพี่น้อง อย่าว่าเว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าฟังไปนำเบิ่งไปนำอันนี้แนวทางของอาจารย์มงคลชัยเนาะค่ะสิบล่างมาแน่นอนงวดที่แล้วสิบล่างศูนย์ สาม แปดมาแปดมาสามเนาะจ้ะ มาหลักหน่วยเลยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สิบล่างงวดนี้สาม หก หนึ่ง สาม หก หนึ่งตัวใดจะมานะพี่น้องนะอันนี้คือแนวทางล่าง ล่างของเพิ่นนะจ๊ะอาจารย์มงคลชัยผู้ใดมากระจวดจาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะล่างสูตรนี้ก็เข้าดีเด้อพี่น้อง ล่างเข้าดีนะสูตรนี้นะแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยข้างเทิงสุขใจขนมไทย แอด เค อี เนาะค่ะศูนย์กับสี่มาตัววสันเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักศูนย์หรือมักสี่หรือว่ามักอันใดกะพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางระออนเหนือเป็นแนวทางลางเนาะงวดที่แล้วเข้าสี่สามเนาะจ้ะงวดนี้เก้าชุดตรงๆว่าสั้นสี่แปด สี่เก้า สี่สาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม แปดแปด แปดเก้า แปดสามมักแปดหยังมักอันใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มบนเนาะค่ะสองตัวชุดเต็มแนวทางเทิงแนวทางของอัน สองตัวถึงชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลเนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ บ้านไผ่เมืองพลพี่น้องค่ะ มากระจวดจาดได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางนิติจัดไปว่าสั่นเอาของเป็นของงวดที่แล้วเนาะเอาแอดเหนือเนาะพี่น้องเนาะแอดเหนือนะคะงวดนี้ก็มีแหละพี่น้องมันบ่ชัดเจนยายไพก็เลยบ่เอาให้เบิ่งเนาะ แอดเหนือเราบอกว่าเด่นบนล่างเนาะเด่นบนล่างมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดเจ็ด สองศูนย์ สองสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด สามศูนย์และสามสองสำหรับแนวทางของแอดเหนือนะคะพี่น้องคะพิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง บนตัวเดียวชุดเดียวเน้นๆนะคะเพื่อนบอกว่าหกศูนย์ศูนย์หกสำหรับแนวทางของอัน เอ็ดกัปตันเนาะฟันสองตัวบนเน้นๆเลยพี่น้องจ๋าหกศูนย์ศูนย์หกมักตัวใดกับพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอ่าอีสานใต้ว่าสันพี่น้องเพิ่นขอมาหลายได้เอา งวดที่แล้วเข้านะจ๊ะงวดนี้ศูนย์สามเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามแปด สี่ศูนย์แปด สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ดและสี่แปดบ่แน่เด้พี่น้องเพิ่นขอมาเนาะ เอาจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาน้ำเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะมาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอด ละพีพงษ์เน้นเน้น ดักลอยอยู่ที่เจ็ดกับแปดนะคะเด่นหกรองเจ็ด หกสี่ หกสาม แปดหกสี่ แปดหกสามพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอด ละพี่พงษ์เนาะค่ะ มากะชวดจาดน้ำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะเอาถ่ายคลิปนี้ให้ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า